จะมาทำข้าวผัดไข่เจียวฝีมือเบนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเริ่มแรกเราก็ต้องใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็ใส่งางุนใส่มะเขือเทศ แล้วก็ใส่ส้มพอใส่ส้มเสร็จนะคะ ก็ทำอะไรก็เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะมาทำต่อกันนะ ทุกคนก็ไม่รู้นะว่านี่คืออะไร มันคือน้ำตาล
ไหนคือน้ำตาลคะ
นี่นะคะก็จะแบบ ที่มันเป็นสีดำๆอะค่ะคือน้ำมัน
อ๋อ
แล้วก็เราจะใส่เดี๋ยวเริ่มแรกนะคะเราต้องกวนให้มันแบบละลายก่อน แล้วก็เปิดแก๊สพอเปิดแก๊สเสร็จแล้วก็ ใส่ไข่ลงไปเลย แล้วก็ใส่ข้าวเข้าไปนะคะมันคือ ไข่ แล้วก็จะผสมกับข้าวสีน้ำเงินแล้วก็จะกลายเป็นข้าวสี ส้มอ่อน
เหนื่อยข้าวไหมแบบ เหนื่อยข้าวไหม
อย่าบอกสินะแบบไทยที่แป๊บคอยคุยนะ
ใส่อะไร
อันนี้ก็จะเป็น น้ำปลา
อ๋อ
อันนี้คือผักนะคะเราใส่ไปเลย
อ๋อ
แล้วก็อันนี้จะใส่กุ้งเข้าไป
กุ้งสดไหม
แล้ว ใช่ค่ะแล้วอันนี้ก็เราจะใส่
กุ้งสด
อันนี้นะคะจะใส่ปูด้วยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำส้มตำแล้ว วันนี้เราจะมาทำส้มตำกันค่ะ
โอเคข้าวผัดเสร็จแล้วก็ทำส้มตำ
ใช่ค่ะ แล้วก็ใส่ทุกอย่างแล้วนะคะแล้วก็เหลืออันที่เรายังไม่ใส่ก็คือปู เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายนายก็เลยใส่หมดไปก่อน เพราะวันนี้เราจะไม่ออกไปไหนเราก็จะทำอาหารกินที่ตอนนั้นเราไปซื้อทุกอย่าง
เอาเอาอะไรมาใส่อ่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
ช็อกโกแลต
ไม่ใช่ค่ะมันจะเป็นยำที่จะเป็นปนมันเป็น
นะขอดูใกล้ๆหน่อยขอดูใกล้ๆหน่อย
นี่จะเป็นเส้นของส้มตำนะจ๊ะ
นี่ค่ะบุลี่
เดี๋ยวเราใส่ไปเลย ต่อไปเราก็จะใส่มะละกอนะคะ
โอเค มะละกอเนี่ยมะละกอขอดูหน่อย
ต่อไปก็ใส่น้ำตาล ต่อต่อไปก็ใส่ น่ะต่อไปก็ใส่เกลือ สามช้อนนะคะ แล้วก็อันนี้จะใส่น้ำปลามันก็อันตรายนิดนึงเนาะ
อันตรายเททำไมคะ เพื่อความอร่อย
เพื่อความอร่อยนะคะ แล้วการอุดท้าย นี่ก็คือพริก แล้วก็มะเขือเทศ อันนี้ก็เราเราก็จะใส่ น้ำปลาใส่น้ำปลาอย่างตอน
ใส่แล้วใส่แล้ว
แล้วก็อันนี้จะใส่
ดูใกล้ๆเลยค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะ
อันไม่เท้า ไม่เท้าอันที่จะใส่ถั่วฝักยาวนะคะ
ถั่วฝักยาว
สามเม็ด
ใส่พริกด้วยสิ ใส่พริกด้วย ไม่ได้ใส่พริกที
ใส่แล้ว
โอเค ใส่ก็ใส่แล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าจะใส่อะไร
แล้วก็เราจะใส่ แต่ ต่อไปเราจะใส่แตงกวานะคะ ต่อไปก็แค่นี้เราไปเราก็จะมาตำกันค่ะ
โอเคตำกันเลยจ้า คนหรือเปล่าอ่ะ ไม่ใช่ตำอ่ะ อ่า ดูการคนของเขานะคะ
นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ถ้วยเลยค่ะ
อ่าวันนี้คือส้มตำอะไรคะ บอกชื่อเลย
ก็คือ ส้มตำเผ็ดที่สุดในโลก
ว้าวส้มตำเผ็ดนะคะ
แล้วก็พรุ่งนี้จะทำมาม่าเกาหลี
โอเคค่ะ บ๊ายบายนะเพชรบ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบาย